บาทเทกันไปหลายคนรีบนะครับ ครับลำดับต่อไปเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ ตัวแทนนะครับ สามชุดชุดละสี่ท่านด้วยกันนะครับได้ ขึ้น ทอดผ้า บังสุกุล บนเมรุนะครับ สี่ท่านแรกขอเรียนเชิญคุณดำรงแก้วบุญนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อนหมู่6คุณเพียงน้ำออน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อนหมู่ที่8คุณมงหาเอี่ยมวิไลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่6และคุณสถิพงษ์เวชกิจอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ของหมู่ที่5นะครับ ก็ สี่ท่านในชุดแรกขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
สี่ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ปิ่นทองนะครับ รองประธานอสม บุญรอดน้อยสืบสายนะครับข้าราชการบำนาญกองทัพบกนะครับสี่ท่านในชุดนี้ขอเรียนเชิญครับ